สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ รหัสวิชาค12101 ชั้นประถมศึกษา ปีที่ 2 เรื่อง การหาผลลบของจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน 1,000 โดยการตั้งลบมีการกระจาย 1 หลัก ครูผู้สอนนางสุขุมาพร จันทร์คูเมือง เรื่องการหาผลลบของจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน 1,000 โดยการตั้งลบมีการกระจาย 1 หลักค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. นักเรียนสามารถหาผลลบจำนวนนับที่ตัวตั้งไม่เกิน 1,000 โดยการตั้งลบได้ 2. นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ โจทย์การลบค่ะ 340 ลบ 225 เท่ากับเท่าไหร่ เรามาดูกันเลยนะคะ 340 ลบ 225 เราก็วงกลมแผ่นเลยค่ะ วงกลมแผ่นตาราง 220 นะคะ 220และเราก็วงกลมไปอีก 5 หน่วยนะคะ 1 2 3 4 5เดี๋ยวก่อนอื่น คุณครูขอกระจายตรงนี้นะคะ เป็น 10 หน่วยนะคะ นักเรียนจะได้ไม่งงเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันทำเป็นแถวละ 10 5 6 7 8 9 10 ตรงนี้คือกระจายออกมาแล้วนะคะ พอกระจายออกมาเสร็จปุ๊บ เราก็หักออก 5 เลยค่ะ ทีนี้คำตอบตรงนี้นะคะ ของเราก็คือ 225 เราจะได้คำตอบว่าหลักหน่วยของเราเหลืออยู่เท่าไหร่คะนักเรียน หลักหน่วยของเราเหลืออยู่ 5 หน่วยก็คือ 5 นะคะ ส่วนหลัก 10 หลัก 10 ของเราเหลืออยู่กี่แถวคะ หลัก 10 ของเราเหลืออยู่ 1 แถวนะคะ เพราะว่าแถวนี้เรากระจายออกมาแล้ว เห็นไหมคะนักเรียน ต่อไปค่ะ แผ่นตารางร้อยของเราเหลืออยู่ 1 แผ่นก็คือ 100 นะคะ คำตอบของเราที่ได้ก็คือ 115 ค่ะ การหาผลลบโดยการตั้งลบนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ 340 ลบ 225 ลบกันเหลือเท่าไหร่เนาะ เรามาดูกันเลย หลักหน่วยของเราคือ0ลบ5ได้ไหมคะ0ลบ5ได้ไหม ถ้า0ลบ5ไม่ได้ให้เรายืมมาค่ะ ยืมจาก4ตรงนี้ก็จะเหลือ3ตรงนี้ก็จะเป็น10 10ลบ5เหลือเท่าไหร่คะ10ลบ5เหลือ5 3ลบ2เหลือ1 3ลบ2ก็เหลือ1คำตอบของเราก็จะได้115ค่ะ โจทย์การลบนะคะ346ลบ173มาดูกันเลยค่ะ346ลบ173เวลานักเรียนตั้งลบนะคะ นักเรียนก็ต้องตั้งให้ตรงหลัก หลักหน่วย หลักสิบ แล้วก็หลักร้อยค่ะ6ลบ3เหลือเท่าไหร่คะ6ลบ3เหลือ3 4ลบ7 4ลบ7ได้ไหมคะ มีเงินอยู่4บาทไปซื้อขนม7บาทได้ไหมลูก ไม่ได้ ถ้าไม่ได้เราก็ต้องยืมหลักร้อยนะคะ ยืมมาตรงนี้ก็จะเป็น14ตรงนี้ก็จะเป็น2ทีนี้14ลบ7เหลือเท่าไหร่ให้นักเรียนเอา7ไว้ในใจนะคะ7แล้วก็8 9 10 11 12 13 14เหลือคำตอบคือ7พอเหลือคำตอบเป็น7นะคะนักเรียน เหลือคำตอบเป็น7นักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปเลยค่ะ7ค่ะ3ลบ1เหลือ3ทีนี้3ลบ1ทีนี้3มันยืมไปแล้วก็ต้องเหลือ2ใช่ไหมคะ2ลบ1เหลือ1โอเคคำตอบของเราที่ได้ก็คือ173ไปดูคำตอบข้อต่อไปเลยค่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูโจทย์นะคะ782ลบ516เหลือเป็นคำตอบเท่าไรมาดูกันเลยค่ะ700นะคะตั้งให้ตรงหลักเลยค่ะ782ใส่เครื่องหมายลบ516นะคะ516ทีนี้2ลบ6ได้ไหมคะ2ลบ6ไม่ได้ทำยังไงยืมค่ะยืมจาก8มายืมจาก8ตรงนี้ก็เหลือ7ตรงนี้ก็เป็น12 6ทีนี้12ลบ6ได้หรือยังลบได้แล้วลบเลยค่ะ12ลบ6เหลือเท่าไหร่ให้เอา6ไว้ในใจแล้วนับไปถึง12นะคะ6 7 8 9 10 11 12เหลือเท่าไหร่คะนักเรียนเหลืออยู่6ทีนี้ต่อไปค่ะ7ลบ1 7ลบ1เหลือเท่าไหร่คะ7ลบ1เหลือ6 7ลบ5เหลือ2คำตอบของนักเรียนก็จะได้เป็น266ค่ะข้อต่อไปค่ะ 410 410 นะคะ 410 ลบ 302 302 0ลบ2ได้ไหมคะ มีเงินอยู่ 0 บาทไปซื้อขนม 2 บาทได้ไหมคะ ไม่ได้ ไม่ได้ต้องทำยังไง ไม่ได้เราก็ต้องยืมมาค่ะ ยืมมา 1 ตรงนี้เหลือ 0 จาก 0 ก็ต้องเป็น 10 ทีนี้ 10ลบ2ได้ยัง ลบได้แล้ว 10ลบ2เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน 10ลบ2เอา 2 ไว้ในใจแล้วนับไปถึง 12 แล้วก็ 3 4 5 6 7 8 9 10เหลือเท่าไหร่คะ เหลืออยู่ 8 นะคะ เหลืออยู่ 8ต่อไปค่ะ0ลบ0เหลือ 0 4ลบ3เหลือ 1 คำตอบของเราก็คือ 108 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการลบโดยการที่มีตัวทด มีตัวทดก็คือหลักที่เราลบมันลบไม่ได้เราก็ต้องยืมหลักข้างหน้ามานะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เรื่องการลบได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ครูแยมขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในรายวิชาต่อไปนะคะ บ๊ายบาย